ไม่เหมือนเกมเมื่อกี้นะยืนยากจัดเลยนะเกมเนี้ย
เออ
กูถึงตกใจมันหยิบ พี เอ มามันกล้าเล่นยังไงวะ ต่อให้มีกูช่วยขัดก็เหอะไอสัตว์แต่มันเป็นตัว skill ด้วยคนยืนกับมึงไม่มีเลยนะเกมเนี้ย โดนไดโนเสาร์เปิดท่าสองวิ่งใส่แค่ในโคก็วิ่งหนีแล้ววะ
Shake. Oh. Base and tremble. The power of the earth it shocking courses through me, trembles and tremble. Covering. Oh, yes. Shocking. It was getting far too crowded.
มันนะ
ได้มาก็ได้
เอ๊ะ
อุ้ยเหี้ย
กูไม่ว่างไงติดภารกิจกับไอ้เฮียควีนอยู่
ไอโอน่าจะตายนะ
ใครตายมึงตายเหรอ อ๋อไม่มันตายนี่วะ
ใช่
แต่มันมาแบบนี้
มีบิงกับเอ็กโค
นีโคต้องมาช่วยเราหน่อยแล้วนะ
มาแล้วนี่ไง
โอ้โหเอ้ยสวย
เอาติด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 อ้าว
เฮ้ยไอ้ควีนโดน
เฮ้ย
เอ้ยช่วยกูด้วย
ตัวอยู่
โอ้โหแม่งเอากูให้ได้สัตว์
เออยังหันหน้ามาโบกมือ ช่วยเพียนหน่อย เออเนโคมาเนโคมาคาโม
ฉันต้องช่วยยังไง
บุ้ม เรียบร้อย
กดสเปคที
เอ้ยไพมอล ช่วยไม่ได้ว่ะเหี้ยเยอะเกิน
อืม เหี้ยมาขนาดนี้ ขออนุญาต ลากเข้าป้อมเลยเพื่อนหาจังหวะซันให้ เอ อืม
สองสามอันติอ่ะเพื่อน
เบอร์เห็นอยู่
ไพมอลตายแล้ว อุ้ยเหี้ยไอโอไอ้สัตว์
ปืนตาย เฮ้ยไม่ตายไอ้สัตว์
คืนไม่โดนสาบ เฮ้ยไอโอลง
Yes, indeed.
สวัสดี โอ้โห ไม่กลับมานะมันวาร์ปมามันวาร์ปมา
วินวอล์กเหรอ
มันวาร์ปอันติอะ
อ๋อ
โอเวอร์
The earth moves under my feet.
ไม่เล่น อุ้ย อุ้ย เฮ้ยไอโอ ใครเรเดียนวะ สเปกอะ เฮียไม่ทัน ตายแล้วมั้งโอ้โหตายดิอย่างงี้
เฮ้ยไม่ตาย
วินอยู่นี่ เอาเหรอ สเปกอยู่บนนะใครมาได้บ้าง
เออไม่ตาย มันรอดได้ไงวะ
นั่นแหละดิ
อุ้ย เออช่างมัน
เนี่ยอันนี้ไม่รอดอันนี้ไม่รอดของจริง เหี้ยน่ากลัวจัด
เฮ้ยเฮียข้างหลังโอ้โหเฮีย
รอดปะ
อือหืออือหือ
โหเหี้ยไม่มีตัดแล้ววะ
โอ้โหโอ้โห
โหเหี้ย ถอยไป
อ่า
อย่าฆ่าเพื่อนกูไอ้เหี้ยเออ
พยายามอยู่ โอ้ยเฮียเอ้ยอ่ะ
เออ
โดนแบบพัวพันจัดเลยยัดแม่
เออเอ้ยพีได้พีได้พีได้
อืมก็ต้องได้แหละสัตว์เขาเล่นยัดทุก skill ใส่กูหมดแล้วอะ
หมดแล้วใช่ไหม
เออ มันนัวกูขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ย ก็ต้องได้แล้วป่ะ อุ้ยไมเดน เหยื่ออารมณ์ไอ้สัตว์
<laughs> ตลกจัดไอ้เหี้ย
Yes, indeed.
เนี่ย
อ๋อมึงมาเป็นแรมเพจให้เพื่อนกูหน่อยดิ
โอ้ ขึ้นไปเด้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  เดี๋ยวเปล่าขึ้นเปล่าไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยอะไรวะช่วงนี้กูโดน
เฮ้ยกูหลุดกูหลุด อุ้ยเหี้ยควีน ไป อุ้ยวิดซอยฟรีวิดซอยฟรี มันไม่โดดเข้าไปตีวะมันโดดไปไหนวะ ไม่ได้แม่งคือเหยื่อลมจริง โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไอโอมา
Shocking. Oh, aftershocks.
กูไปตรงนู้นแล้วไปตรงนู้นแล้วน่าจะบนยอด
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนบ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 น โอ้ยสัตว์กูติด ตัดไว้โดนโดนปะไม่โดน
ไม่เด่นคิดว่าจะรอดจริงเหรอ ฮะ
ตัวเลยว่ะตี
เออรออยู่ เอาเอาแล้วทำไมวิ่งถูลูกชิ้นอย่างนั้นนะหนู เอาเอาเหี้ยตาย จะคุ้มกว่ากูได้สองตัว อีกอย่างมึงก็ใส่ support หมดแล้วมึงจะเหลืออะไร เออเฮีย แล้วมึงไม่กดนี้วะไอ้เหี้ยกูงง พกไว้ทำเหี้ยอะไร มานาหมดครับที่ไพมอล เออมีวะ
โอ้ยเฮีย
เนโคเนโคฮิวให้
เยอะจัดไอสัตว์
อืมเยอะจริง หก หมดทีม
อือหือ
สอง support ล่อซื้อไอ้เหี้ยไอมอลกับไอโอไม่อยู่แต่ warp ได้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงสัตว์จ่ายให้หมดเลยสัตว์ ยืนช้อปปิ้งเฉยเลยเฮีย
เฮียป้อมโดนยิงฟรี
บนได้ ฮิยาตุโระ
ยาตูเระดิเฮีย เออเฮียตุย
เฮ้ยโอ้โห
ช่วยไหม เอาไม่เด่นก่อนดีกว่าไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ โห อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
รอดรอดไม่เอาแล้วมั้ง หรือมันอยู่ตัวเดียวเอาไง เออ
ลองมาล่ะ
เออ เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ปีนมาว่ะไม่ไหวว่ะ
อืม
ถึกชิบหายเลยเฮียตีเก็บ
เออจริง
อ๋อ โอ้ยแม่มันได้ดับเบิล
ให้มันเอาไปเลยเหี้ยไม่ไหว
ตัวใครตัวมันอุ้ย ไปเลยแล้วกันสัตว์
มันจะเอาแหละ เฮ้ยควีน
สวย
เอ็กโคอีกแล้ว กำลังไป
Let's roll. Covering ground.
คลิปกลางดันอยู่นะกูไปปักธงมาให้
Yes, indeed.
มีอันติแล้ว
เอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ไอ้สัตว์
มันมีติดมีติด
ไอ้เปียบอยู่ดีๆมันเข้าไปทำแมวอะไรวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สเปค สเปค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 อุ้ยโดนเกาะ อะไรไม่ได้เป็นที่อะไร
อะไรอะไรหมายเด้
อะไร
อะไรเอ้ย
คลิปกลางดันอยู่
อืมเอากูเนี่ยไอ้เหี้ย
อืมมันมาตีได้คนอื่นนะดิเฮีย อุ้ยจบ ไอ้จบจริง
It was getting far too crowded.
เหี้ยร้อนกูบอกเลย
เออ
กูบอกโรยว่าอุ่นแน่